For the blue corner ขอต้อนรับนะครับ นักชกจากอุซเบกิสถาน From the blue corner อุซาเอีย อิสโมอิลยอนอฟ
เปิดรายการครับเริ่มต้นเดือนตุลาครับเรามาดูนักมวยต่างชาติเขาต่อยกันครับ นี่เป็นหนุ่มวัย 18 ปีจากอิหร่านครับ อาเมียร์ฮอสเซนดาไมนี่ครับเจ้าของส่วนสูง 183 เซนติเมตรครับ ชกในพิกัดรูปแบบมวยรอบพิกัด 152 ปอนด์ครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ครับแต่อายุยังน้อยอยู่เลยครับ
เอาละครับนี่คือนักชกนะครับในมุมน้ำเงินครับอาเมียออเซนดาไมนี่นะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นนักชกในมุมแดงนะครับแต่ว่านี่คือมุมน้ำเงินนะครับ เอาละครับขอต้อนรับนักชกในมุมแดงครับ Please welcome from the red corner from Uzbekistan UZAIR ISMOILIONOV
นักชกกำปั้นหนักจากอุซเบกิสถานครับอุซเอียร์ อิสโมอิลโยนอฟ วัย 24 ปีครับ
For the record of 20 fight,
โอ้วันนี้ถือว่า
17 victories.
สูสีกันเลยครับเพราะว่าส่วนสูงที่เท่ากันเป๊ะเลย
นี่คือนักชกใน
นี่ครับ24 กับ 18 ปี 183 เท่ากันครับน้ำหนัก 152 เท่ากันครับ ประสบการณ์ก็ใกล้เคียงครับ แต่น่าสนใจอุซเอียนี่ซ้อมที่แฟร์เทคครับ ที่อามีฮอสเซนนี่ซ้อมอยู่ที่แบซาร์ดวอริเออร์ครับ
ต่อมาแบบ แข็งปึกแข็งปักทั้งคู่นะครับมาแล้วครับหมัดซ้ายของอุซเอีย ยังไม่ถึงครับ
โอ้โหเตะขวาก็หลุดครับอามีฮอสเซน จิ้มซ้ายไม่โอ้ยโดนหมัดขวาของอุซเอียเข้าไปครับมีสะดุ้งเหมือนกันครับ
ซ้ายกับขวานะครับ ซ้ายเป็นของอุซเอียครับขวาเป็นของอาเมียร์ฮอสเซน แข้งซ้ายไปแล้ว
โอ้แข้ง โอ้ออกแข้งสวยครับอุซเอีย
สับขาคนละที
ซ้ายดีครับอุซเอีย โอ้หลุดอีกแล้วครับอาเมียร์ฮอสเซนหลุดบ่อยๆไม่ดีครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้แกมียื่นหน้ายื่นตาให้อุซเอียด้วยนะครับ อย่าไปล้อเล่นนะครับมวยระดับนี้โอ้ยฮุกซ้ายดีครับอาเมียร์ฮอสเซน
โอ้โหอายุ18นี่แต่หน้าแกไปไกลเกินวัยเลยครับสำหรับอาเมียร์ฮอสเซนครับ วงในตีได้ไหม
ไม่ชัดครับ โอ้โดนบาดของอาเมียร์ฮอสเซนอีกแล้วโอ้จะขยับเตะขวายังไม่เตะ
โอ้ถือว่าดักแม่นใช้โอ้โดนขวาของ อุซาเอียเข้าไปเหมือนกันครับ
โอ้ต้องระวังกำปั้นเลยนะครับอุซาเอียนี่กำปั้นไม่ธรรมดาครับมาแล้วครับหมัดซ้าย
โอ้โห โอ
โอ้โห้
ย เอ้า โอ้ยิ่งโดนยิ่งเดินครับอามีฮอสเซนโอ้โหดูเข่าดอกนี้ครับ อ้าวโดนกระจับหรือเปล่าครับ
อาจารย์ไม่ว่าอะไรครับเพราะฉะนั้นอุซาเอียก็ใส่ต่อเลยครับจิ้มซ้าย โอ้โหซ้ายผ่านตลอดครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงยังไงครับ อามีฮอสเซน
โอ้โหมาจากกระหาฝนเลยครับกำปั้นของอุซาเอีย แล้วยังโดนอีกต่อเนื่องนะครับอาเมียร์ฮอสเซนครับโดนตบคว่ำลงไป
เอา โอ้โชคดีครับกรรมการไม่นับครับเอาแข้งซ้ายอีก
โอ้โหเดินไปเป็นมนุษย์ไม้เลยครับอาเมียร์ฮอสเซนครับเดินชนอย่างเดียวแต่มันเดินเข้าไปชนอาวุธของอุซาเอียครับ
โอ้แม่นยำใช้ได้ครับโอ้ออกหมัดก็สวยครับอุซาเอีย ทีมงานบอกคิกครับ
ดูแล้วค่อนข้างว่องไวนะครับ อุซาเอียอิสโมอิลโยนอฟ
ยังไม่ ทีมงานบอกให้คิกอ้าวเนี่ยครับโอ้โหคิกไปเต็มๆครับ
โอ้โห อาเมียร์ฮอสเซนก็เดินอย่างเดียวเลยครับอ้าวลูกนี้ครับเสียหลักเล็กน้อย อ้าวยังไงครับแหมลุกช้าอีก
โอ้ยโดน
เจอซ้าย
โอ้ย โอ้โห speed หมัดนี่ถือว่ารวดเร็วใช้ได้แล้วสำหรับพ่อหนุ่มจากอุซเบกิสถานครับอุซาเอียครับ
ดูกันอีกครั้งครับภาพไฮไลท์ แรกๆยังเตะกันคนละทีคนละคำครับ
หมัดนี้คล่อมไปครับนี่ครับซ้ายเนี่ยครับ โอ้ชุดนี้นี่มีอาการถึงกับก้นเตี้ยไปเหมือนกันครับ
แต่ยังไม่ทิ้งตัวนะครับ อาเมียร์ฮอสเซน เจอโอ้โห ไปหนักๆของอุซาเอียครับ
โอ้โห ซ้ายกันนี่หนักจริงครับ
เดินต่อครับ แม่ดูเหมือนว่าอาวุธของอุซาเอียจะแม่นกว่านะครับ
ดาไมนี่นี่หลุดหลายทีแล้วครับ
ลุยต้องลุยให้เต็มที่ครับต้องไปให้ติดที่ป้ายหน้า
วงในยังไง โอ้ ไม่ชัดเจนครับ อุซาเอียหวดซ้ายไปอีก
โดนหมัดขวาครับ โอ
โอ้้ยแม่ใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอ้
มันจังหวะมันติดพันครับ
แต่ทีมงานของอาเมียร์ฮอสเซนนี่โวยเลยครับ
ก็ดูเหมือนแกก็ยังยั้งอยู่นะครับอุซาเอียครับ
เข้ามาเจอแข้งซ้ายเลยครับ
โอ้ นี่ครับ จังหวะตบขวาแล้วก็วนออกนี่สุโอ back kick ครับ
โอ้ความคล่องว่องไวนี่เห็นชัดครับอุซาเอียนี่ดีกว่าครับอาเมียร์ฮอสเซนต้องเดินครับเดินเข้าไปเจอศอกอีก
โอ้ยังไงล่ะครับอามีฮอสเซนต้องมีอะไรบ้างครับ
วงในที่ถ้าจะเกี่ยวต้องคีบให้แน่นหน่อยนะครับ คีบรวมๆนี่อุซาเอียนี่ดิ้นออกมาได้ตลอด เนี่ยรัดแบบนี้กรรมการก็ต้องแยกนะครับ
โอ้เห็นชัดเลยครับความแม่นยำและความเร็วเนี่ยครับ อุซาเอียนี่ เร็วกว่าระดับหนึ่งเลยครับ
หลังๆนี่เริ่มจะมีศอกมาแล้วนะครับอุซาเอีย จิ้มซ้าย โอ้โหกว่าจะเงื้อกว่าจะง้างครับ อาเมียร์ฮอสเซนนี่กว่าจะต่อยได้แต่ละหมัด
โอ้ดูแกสะง้อสะแงะไปครับอามีฮอสเซนดูครับ หายใจแรงครับ
โอ้โหเจอซ้ายอีกแล้วโอ้ต้องถอยเลยครับ
โอ้ ยโอ้ย ถอยกรูดครับเอาแข้งซ้ายแข้งซ้าย โอ้เตะเป็นกระสอบทรายเลยครับอุซาเอีย
แล้วก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับมาอีกครับแข้งซ้ายเอ้าเหวี่ยงหมัดกลับหลัง แกเดินเข้าหาก็เหมือนจะฐานไม่ค่อยแน่นเลยครับดูกระย่องกระแย่ง จิ้มซ้ายมา โอ้โหเซนี่ยิ่งต่อยยิ่งได้ใจครับ โดยเฉพาะหมัดชุดเลยครับ ซ้ายนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยครับ
โอ้โหมีงัดศอกเอา โอ้หลากหลายครับอุซาเอีย ก็ยังว่าครับซ้อมค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานอย่างแฟร์เทคครับ คู่ปั๊มนี่เพรียบครับตัวใหญ่ๆครับดูครับทีมงานงัดศอกให้ดูครับอุซาเอีย
เหมือนบริเวณเหนือคิ้วนี่จะมีรอยบวมปูดขึ้นมานะครับอาเมียร์ฮอสเซน ปูดไม่พอรู้สึกจะแตกด้วยนะครับ
โอ้โห
<laughs> โอ้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับหมดยกที่สอง
ดูกันชัดๆแตกครับบริเวณ เหนือคิ้วด้านซ้ายครับตาซ้ายครับ
โอ้คิ้วขวานี่ก็บวมปูดครับ ส่วนคนที่ยังใสกิ๊กครับ
โอ้ต้องนวดเฟ้นเป็นการใหญ่ดูภาพช้าครับนี่จังหวะป้ายหน้าของอามีฮอสเซนแต่ทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้แล้วจังหวะนี้โดนอุ้ยเนี่ยครับตามน้ำครับ คือพอจังหวะบวกหมัดกันหมัดต่อหมัดเนี่ยครับนี่ครับศอกนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้แกแตกอะครับ
แต่ก็ถือว่ายังเป็นแผลในตำแหน่งที่ไม่อันตรายนะครับ อาเมียร์เซนดาไมนี่ ยก3ครับถ้าต้องการชัยชนะก็ต้องเดินชนครับเดินชนไม่พออาวุธต้องมาแบบต่อเนื่องครับ
โอ้
โอ้โหเบี่ยงมากับหลังไม่โดนนะครับ
ย
ออกมาลูกพลิ้วแล้วครับ อุซเอีย
อามีฮอเซนดาเมนี่ต้องออกอาวุธให้เยอะกว่านี้หน่อยครับ นี่ครับเตะไปก็ติดบังอีก อาจจะซื้อด้วยหมัดแล้วล่ะครับ
โอ้โหถ้ายังลังเลนี่ก็เหนื่อยนะครับ
คือแกตัดสินใจไม่เด็ดขาดครับ
โอ้โหส่วนอุซเอียนี่ก็คิดอะไรได้ก็ออกแบบนั้นเลยครับ คิดแข้งออกแข้งคิดเข่าออกเข่าคิดหมัดออกหมัด
และความเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาเนี่ยครับ คือจังหวะมันเห็นชัดเลยครับ เนี่ย มีดักศอกขวาอีกต่างหากครับอุซเอีย
ดูจังหวะมันขาดเกินครับ อุซเอียตอนนี้ก็อาศัยจังหวะความเร็วครับออกแข้งซ้าย บางจังหวะก็มียับขวาโอ้
โอ
้
ยเนี่ยครับดักศอกขวาอีก
ย ทะเลอทะล่าเข้าไปก็เจอแบบนี้ครับ ปฏิกิริยาเร็วจริงๆครับอุซเอีย
อาการของอาเมียร์ฮอสเซนดาเมนี่เนี่ยเหมือนหลงเหลี่ยมครับถ้าในภาษามวยก็ว่ากันแบบนั้นนะครับหลงเหลี่ยมมวยซ้ายครับ
ถึงก็ไปไม่เป็นนะครับอาเมียร์ฮอสเซน
อาจจะไม่เคยต่อยกับมวยซ้ายมาก่อนหรือเปล่าครับโอ้ยโดนดักศอกซ้ายอีกแล้ว
อุซเอียก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยอยากจะทำแล้วเลยครับ เข้ามาก็หวดซะ
แต่ก็ต้องทำครับแหมเป้ามันเคลื่อนที่แล้วเดินเข้ามาหาครับ ตั้งป้อมครับอุซเอียตั้งป้อมแล้วหักศอกขวาครับ
เหมือนตาลอยๆพี่คนครับ อาเมียร์ฮอสเซน ต้องมีฮึดหน่อยครับ
หมัด 1-2 อ่ะอุซเอีย
มีศอกฟันสู้
จะบวกศอกแล้วครับอาเมียร์ฮอสเซนโอ้โห ขาอ่อนไปอีก โอ
โอ้โห
้ ย spinning heel kick ครับ มันไปโดนบริเวณฝ่าเท้าครับ เต็มหน้าเลยครับ
โอ้กล้าใช้นะครับลูกแบบนี้
ก็เหมือนจระเข้ฟาดหางนี่แหละครับ โอ้หันไปมองเวลาครับต่อยจนเหนื่อยเหมือนกันครับอาเมียร์ฮอสเซน โดนไปเท่าไรก็เดินเข้าหาอุซเอียก็ โอ้ใช้แรงเยอะครับ
เหมือนแกจะเร่งไม่ขึ้นด้วยนะครับอาเมียร์ฮอสเซน หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โห ถ้าทรหดอดทนนี่ใช้ได้ครับ แต่การออกอาวุธนี่ต้องเพิ่มเติมหน่อยครับอาเมียร์ฮอสเซนดาไมนี่ดูภาพช้าครับ
ที่ความเร็วนี่เหนือกว่าเห็นได้ชัดเลยครับ อุเซีย
นี่ครับจังหวะบวกศอกกัน
ฝันเห็นครับศอกขวา
เนี่ยครับถึงก่อนครับอุซาเอีย นี่ครับ โอ้โหดีว่าโดนบริเวณฝ่าเท้าครับ แต่ถ้าโดนเต็มๆข้อเท้านี่ไม่อยากจะคิดเหมือนกันครับ
And the winner is Red Corner!
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับอูซาเอียอิสโมอิลโยนอฟครับหนุ่มจากอุซเบกิสถานครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ